จ้าพี่น้องป้องไปตำมั่วตำซั่วนะคะ โอ้ย สารบาดขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง มามามากินนำกันจ้า
สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ พี่น้องป้องไปนะเบิง เบิงเบิงเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ กลับมาจากทำงานล่ะค่ะเบิงดูนี่ สารบาดขึ้นจ้าอยากกิน ตำบักหุ่งเลยล่ะค่ะอู้แต่แซ่บให้ เบิง มาจ้ากินนำกันจ้า มีกระปูนาน้ำ อร่อยมาก มันๆจ้ะพี่น้อง ตั้งกล้องกลับทาง <laughs> ก็เลยบ่ชิน แล้ว ก้านกินไข่ อร่อย อร่อยพอแล้วจ้า มีขาเสิร์ฟเหมือนได้มื้อนี้นั่งใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะสองวง <laughs> อร่อย ผู้เก่าละจ้า อาแสนสวย แซ่บ ตำบักหุ่ง ใบกระเทียมพี่น้อง อร่อยมาก เหล้าใส่เหล้าใส่ ผู้ชมทน นานี่เนี่ยแซ่บเด้อ มีใบกระเทียม เนี่ยเบิ่ง แซ่บหลาย มาแต่ง ฝูงบินต่ำก็ยังคงมาให้กำลังใจเจ๊อ๋อย หอยใหญ่คือเก่า บ่ได้รับเชิญก็มา มาทุกรอบ แฟนคลับตัวยง <laughs> เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีมากินหน้าบ้าน ม่วนน่ะ อร่อย ก้านจอง คลิปเจ๊อ๋อย หอยใหญ่จังซี่ล่ะ เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้อง บักเล่น ส้มปล่อยลอย หิวมากก็จักสิกินอิหยังก่อนหลัง ใบกระเทียมแซ่บๆพี่น้อง เอาให้เบิ่งก่อน เห็นไหม หัวมากินกับแหนมกับหม่ำ โอ้ยเนาะ ลูกผู้ใดเนาะ ขับรถเสียงดังแท้เนาะ จีบมาเป็นลูกเขยซะบ่ บักเขือ เนี่ย กรอบแท้ บักกอก
เอาขวดกินตำบักหุ่งอ่ะ
มาแต่เสียงจ้ะ เชิญโตมาก็บ่มา มาแต่เสียง คุณสาจ้ะ สา
กินตำบักหุ่งเข้าไป
เมื่อกี้มีแต่ลูกกวนได้ปะนี่ มื้อนี้สากวน อร่อย อร่อยมาก แต่กี้บ่เป็นเด้สารบาด พอออกลูกเนาะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็เป็นสารบาด กินผักที่มีกลิ่นฉุน จักอยู่ดีๆก็ขึ้น ลางเทื่อ ลางเทื่อก็บ่ขึ้น คือโรคพิติเนี่ย คือโรคสมมุติเนี่ย ลางเทื่อ ตลกเจ้าของอยู่เด้ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานมืดมื้อ หาก็ได้กลับบ้าน หาอีผ้าห่มก็บ่เห็นอยู่นี่ จักมันไปไส
เออ มันต้องไปหารับออกลูกเหรอวะ
จักแล้ว ไปเบิ่งเด้อ
เออ มื้อเช้าเห็นมันเมมันส่ง ไอคอนผ้าห่มไปไหนเหรอ ไอคอน
เว้ากับแมว เว้าลาวเนี่ย เว้ากับหลานเว้าไทย เพราะว่าหลานฟังลาวบ่รู้เรื่อง เบิ่งอีกระปู พูนๆ จนสิหมดละ แม่ป้าเจ้าได้หยังกิน
แมวค่อนไปไหน
ผ้าห่มไปไหนอ่ะ
ก้านผักขึ้นฉ่าย
มันไปที่เดิมแล้วนะค่อน
นี่มันจะคลอดลูกแล้วเหรอ
เลี้ยงอะไรก็ฮักอันนั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่เจ๊อ๋อยก็ยังย้านมันคือเก่า ตามันคือแมวเป่าแหม
เธอเบิ่งหนังเรื่องอะไรไปล่างเบิ่ง โอ้เป็นตาย้าน แต่ว่าอีนั่นมันเล่นเก่งเลยเนาะครับ
จ้ะ
เอกอะ เพิ่มน้ำหนัก 10 กิโลหรือว่า 10 กิโลเล่นหนังเรื่องนี้ เป็นตาย้านเหมือนกันมันเดือดร้อนแล้ว
ส่งมาตลก
เจ๊อ๋อย หอยใหญ่เฮ็ดคลิปมาเกือบสิ 40 ละ จะตำหมากหุ่งก็ 20 แล้วพี่น้อง เฮ็ดดูกว่าหมู่ แล้วหมู่กับตำบักแตง เฮ็ดจากความมักเนาะ ช่วยส่งไปให้คนเมืองนอกเบิ่ง ส่งไปให้ FC เมืองนอกเบิ่ง เพิ่นว่ายาย อันเด้ โอ้ อันเมื่อกี้น่ะ ผู้ใดน่ะ พี่น้อง มีสาวต่างชาติย่างกายบ้านข่อย <coughs> เบิ่ง อร่อยมาก มะยาว มะยาว แซ่บกระดอก แกงพี่น้อง โอ้ย แซ่บ พอจะมีแฮง ตวงอะไรแบบเนี้ย แซ่บแซ่บ
ตำเองส้มเองเลย
อร่อย ไม่ได้ส้ม บ่ส้มเด้อ เบิ่งดูดนิ้ว
ส้มเองนักเลงพอ
<laughs> มีการแซวกัน เจ๊อ๋อยลาวก็ตำรถลาวเหรอเนาะ ลาวสิตำรถไผ เผ็ดกระเทียมโทนได้บัดเนี่ย
โอ้ยอยากกินอ่ะ กินกระเทียม
เหมือนเราอ่าเอ้ย แล้วหัวเดียวหมดละ เผ็ดจ้ะบัดเนี่ย ลืมหาแนวแกล้มมา เอาสา เอาไปเมี่ยนสา ฝากสาเมี่ยนเนี่ยเด้อ โอ้ย เอาพี่น้องแก้แค้น มีแฮง อร่อยมาก ครบสูตร แซ่บหลายเด้อ ไปหามากินพี่น้อง อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งให้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยนะคะ เจ๊อ๋อยขอบคุณค่ะ เจ๊อ๋อยฮักทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บ